ครับ สวัสดีครับ บ่าวเหนือแจ๊คพาตะลอน Thailand มาแหมแล้วครับท่านผู้ชมมาแหมแล้วครับท่านผู้ชม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับอ่าบ่าวแจ๊คทำตามอ่าแฟนคลับนะครับ แฟนคลับเขาขอ ให้รีวิวนะครับ ก่อนอื่นบ่าวแจ๊คก็ต้องออกตัวหน่อยเนอะครับ ท่านผู้ชมอ่าบ่าวแจ๊ครีวิวแบบนี้เรื่องรถบ่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่บ่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ แต่ในเมื่ออ่าแฟนคลับบอกว่าบ่าวแจ๊คอ่ารีวิวให้หน่อยโอเคครับ จัดให้ครับ เดี๋ยวครับริมๆก่อน ครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจ๊คจะมารีวิวอ่า หลังจากแจ๊ค ติดปี๊บนะครับ ของ Loboo ครับ Loboo อ่าอะไรนะทิเบตทิเบตอะครับท่านผู้ชม กล่องข้างสามสิบสี่นะครับ กล่องบน สามสิบหกอะครับ อ่าแฟนคลับบอกว่านะหลังจากบ่าวแจ๊คอ่าติดปี๊บอะเนาะ ติดปี๊บการขับขี่เป็นยังไงเนาะรถมันจะส่ายไหมรถอ่ามันจะสะบัดหรือเปล่า บ่าวแจ๊คก็เลยวันนี้ก็เลยอนุญาตใช้สายถนนตรงนี้นะครับ รถไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวบ่าวแจ๊คจะลองขับเร็วๆดูนะครับ ว่าอ่า มันจะส่ายหรือเปล่านะครับบ่าวแจ๊คก็เพิ่งใส่กล่องแบบนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ อ่าปิ๊บ Loboo อะครับ น้ำหนักข้างหนึ่งก็ห้ากิโลกว่านิดๆนะครับ สรุปแล้วอ่าข้างหลังนี้กล่องก็มันมีเพิ่มมาอีกสิบห้ากิโลเนาะ เดี๋ยวบ่าวแจ๊คครับ ให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ เร่งเลยนะครับ ยังไงอ่าพวกไม้นี้บ่าวแจ๊คอาจจะเบลอนะครับ เพราะว่าอ่าบางทีมันจะผิดกฎเนาะจาก YouTube แบบขับรถเร็วอะเนาะ เดี๋ยวลองขับดูนะครับ ให้รถไอ้ข้างหน้าไป ไกลๆก่อนดีมั้ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็ขับตามปกติเราเนาะเพราะว่าเราขับกันแบบปกติปกติอ่ะอ่าจากการขับรถที่ว่าไม่มีปี๊บติดอ่ะเนาะ มันรถมันก็จะบ่ค่อยส่ายใช่ไหมครับ แล้วตอนเนี้ยบ่าวแจ๊คก็ลองมา ทดสอบทดลองดูครับ วันนี้วันเสาร์ แต่พูดถึงนะ ความสมดุลนะครับท่านผู้ชมมันก็ขับรถมัน รู้สึกว่ามันจะนิ่งๆนะครับ มันถนนมันจะหนึบๆนะครับอ่ามันอาจจะต้านลมนิดๆหน่อยๆนะครับมันเป็นเรื่องของปกติที่ว่ามีของกีดขวางเนาะเป็นปี๊บอะเนาะมันก็กีดขวางมันก็ทำให้ อ่าระบบการขับอ่ามันก็จะช้าลงบ้างนิดหน่อยนะครับดูดีเบาแจ๊กอายกแขนนะครับมันก็ยกมือข้างหนึ่งนะครับจับแค่ข้างเดียวนะครับระบบรถมันก็ไม่ส่ายนะครับขับปกตินะครับมันก็แล้วแต่รถบางคันเนาะบางอ่าบางทีบางอ่าท่านนะอาจจะรถไปล้มมาหรือว่าแฮนด์มันอ่าไม่สมดุลกันมันอาจจะส่ายจะสะบัด สั่นได้นะครับแต่ถ้าถามเบาแจ๊กนี่นะมันก็บาสั่นนะครับ เมื่อตะแก๊กอ่าเบาแจ๊กลองขับเร็วแล้วนะครับอ่ายกมือข้างหนึ่งนะครับมันก็ขับปกตินะครับ ตอนนี้เบาแจ๊กมาฮัดครับมาขับตรงอ่า ถนนวัดยานนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวอะครับ ตรงข้างหน้าเนี่ยครับ ขับรถมาแป๊บเดียวเองอ่ะมาถึงแล้วอ่ะเออเพราะว่าเบาแจ๊กขับรถเร็วอ่ะเมื่อตะเกีย ครับสำหรับอ่าการ ทดสอบทดลองนะครับท่านผู้ชมก็ไม่มีผลนะครับไม่มีปัญหากับการขับขี่รถนะครับ โอ้โหตรงนี้สวย จริงๆไม่ได้พูดเล่น <laughs> ครับเดี๋ยวเบาแจ๊กจะไปใช้อาถนนเขาชีจันทร์นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็อ่าไปไร่องุ่นครับผ่านไร่องุ่นเนาะไม่แน่นะครับเบาแจ๊กอาจจะคลิปนี้เบาแจ๊กอาจจะขับอ่าไป ตอนนี้กี่โมงอ่ะสามโมงยี่สิบแปดนาที สามโมงยี่สิบแปดนาทีมันไอ้นั้นได้เปล่าอ่ะ เข้าตรงนี้ไหม เข้าตรงนี้ก็ได้ อาจจะไปอาหาดนางลำนางรองนะครับ ไม่แน่นะครับ แต่ที่แน่ๆเบาแจ๊กเห็นตรงนี้วิวตรงนี้สวยมากเลยเดี๋ยวเบาแจ๊กจอดก่อนเนอะ จอดถ่ายคลิปกันเนอะมันงามอ่ะ มันงามแต่แต่ โห แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไอ้ยา นี่ <laughs> นะครับอ่า ถ้าพูดถึงการขับนะครับปี๊บนะครับเนี่ยครับของ Loboo นะครับ อ่าอะไรนะทิเบตทิเบต ก็ในลักษณะอย่างนี้ขับรถมันก็โอเคครับนิ่งครับสำหรับของเบาแจ็คถามเบาแจ็คนะอันนี้สำหรับตัวของเบาแจ็คเองเนอะ อ่าเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน บ่าวเหนือแจ๊คพาตะลอนยูทูบเบอร์ จะได้จะได้จะไปดีลืมกดติดตามบ่าวเหนือแจ๊คพาตะลอนนะครับ อันนี้เงาบ่าวแจ๊ค เดี๋ยวตรงนู้นอาเขาชีจันนะครับท่านผู้ชมเนาะตรงที่เจ้าบ่าวแจ๊คชี้เนาะ เนาะ แล้วก็แอ่งน้ำตรงนี้ก็เป็นเขตอภัยทานนะครับ ปล่อยปลาได้ตรงนี้สบายๆเลยนะครับ โอเคปะไปต่อ ไปต่อ แมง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  <laughs> ตรงเต็นท์นู้นเขามีงานอะไรอ่ะ เขามีงานอะไร เดี๋ยวเราก็ผ่านตรงนั้นนะครับ เนี่ยสวยงามมากเลยอ่ะ ถ้ายิ่งตอนเย็นๆนะ เนาะมานั่งเล่นกันตรงเนี้ย สวยอ่ะ โอเคปะไปต่อครับ อ่าสำหรับกล้องบ่าวแจ๊คถ้ายังบ่ได้ไปทัวริ่งมันก็มี ในกล่องของบ่าวแจ๊คในปิ๊บของบ่าวแจ๊คนะบ่าวแจ๊คก็จะพกไอ้พวกอ่าที่สูบรถอะครับแล้วก็อ่า อะไรนะยิงหนอนน่ะ ตัวยิงหนอนแล้วก็ที่เติมลมนะครับ แล้วก็กระเป๋า กระเป๋าสัมภาระที่แบกพวกอ่าอุปกรณ์การถ่ายคลิปอะครับ แล้วก็มีพวกเครื่องดื่มนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบอ่าบ่าวแจ๊คไปกางเต็นท์นี้ก็จะมีอุปกรณ์เต็มหลังไปหมดเลยนะครับ งานอะไร อ๋อจักรยาน เสือหมอบชมรมเสือหมอบ ปั่นปั่นรัก ปั่นปั่นรักครับ เดี๋ยวจะขับตรงนี้ดูนะครับ เรื่องรถ ว่ามัน สายไม่สายเนี่ยมันต้องขับหลายๆรอบเนาะ รถมันนิ่งขึ้นนะบ่าวแจ๊คคิดเองนะคิดเองนะครับโดยว่าบ่าวแจ๊คได้สัมผัสของตัวเองเนาะว่าการขับรถแล้วใส่ปี๊บแล้วอ่ะ มันไม่ได้แกว่ง บางบางทีเห็นบางคนเปิ้ลบอกว่าแกว่งบางทีอาสายเงี้ย แต่ของบ่าวแจ๊คไม่เจอปัญหาตรงนั้นนะครับ รอดไป เนี่ยปล่อยมือก็ขับได้ โอ้โห ถนนเนี่ยชอบชอบชอบมากๆเลยชอบมาขับเล่นด้วยตรงเนี้ยท่านผู้ชม แล้วก็วิวบรรยากาศทิวทัศน์ตรงนี้นะมันเหมาะอ่ะมันชอบอ่ะคือว่ามันบรรยากาศมันจัดดีอะครับ ว้าว โอ้ ตรงตรงนี้บ่าวแจ๊คขับรถจากอ่าวัดยานนะครับทางลัดนะครับไปอ่าเขาชีจันทร์นะครับท่านผู้ชม จะไปอ่า ขับรถผ่านอ่าสวนนงนุชเนาะเออไม่ใช่สิ <laughs> สวนอ่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรอ่ะนึกไม่ออกอีกละสตรอเบอรี่ใช่ไหมเออนั่นแหละ เนี่ยสวย อันเนี้ยเป่าใจปล่อยปล่อยมือแล้วนะเนี่ยค่ะ เนี่ยร้อยกว่าร้อยกว่ารถมันก็ไม่ส่ายจับมือเดียวนะครับท่านผู้ชมเนี่ยโอเคพอแล้วบ่าวแจ้งไม่อยากจะประมาทนะครับ โอ้โห เลี้ยวขวาก็ไปถนนสุขุมวิท นะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายขับตรงไปก็เส้นสามสามหนึ่งนะครับ ไปออกอีกถนนหนึ่งได้เลยนะครับ สาธุ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับขอพรเผื่อให้ทุกท่านเลยนะครับ เนี่ยถนนเขาสวยไหมล่ะถนนเขางามไหมล่ะ อยากถ่ายกับม้าเนี่ย ถ่ายกับม้าหน่อยนะเบาเจ้าขอถ่ายม้าหน่อย เคยถ่ายแล้วแต่อยากจะถ่ายอีกอะ <laughs> ผ่านตรงไหนสวยๆก็อยากจะถ่ายเนาะครับ บัดต้องถือเบาแจ็คเนอร์ นะครับตรงนี้ก็เป็นอาเขาชีจันทร์นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นไร่สตรอเบอรี่นะครับของสวน มีรูปเบาแจ็คอยู่ด้วยมีเงาอยู่ด้วย พอดีพระอาทิตย์มันส่องมาทางนี้เนาะไม่เป็นไรเนาะถือว่าเป็นองค์ประกอบเนาะ โอ้โห งามแตะแตะงามแตะงามว่างามปะเลอะปะเต๋อ บ่เจ๊บ่เจ๊งามแบบขี้เมียงเนอะ งามแบบสุดยอดเลยนะครับกับบรรยากาศนะครับ
ครับสำหรับตอนต่อไปคอยติดตามนะครับท่านผู้ชมเนอะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงตัวอีกก่อนเนาะขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ๊คพาตลอดมาโดยตลอดนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกๆคลิกนะครับแล้วคอยติดตามตอนต่อไปนะครับ